ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเพชร channel นะครับไม่ได้อยู่ที่สถานที่ก่อสร้างนะครับพอดีว่าบังเอิญกลับบ้านมาเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ข้าวผมนะครับข้าวข้าวผมนี่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับแล้วก็พอดีมาช่วยลุง พี่ของแฟนนะครับเขาเกี่ยวแต่ว่าอันนี้เป็นนาของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป รถเกี่ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวที่ผมเคยอยู่นะครับ เมื่อสองปีที่แล้วครับเนี่ยคนขับเป็นเจ้าของรถนะฮะ คือ ผมอยู่กับคันนี้นี่แหละครับ อยู่ได้สองฤดูนะครับ สำหรับคน ที่ผมอยู่นั่นคือจับจับกระสอบนะครับจับกระสอบก็จะได้อยู่ที่ไร่ละยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทครับแต่คนขับนี่ได้สี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทครับอันนี้เป็นรถ DC เก้าสิบห้า นะครับแล้วเจ้าของเขาแต่ง แต่งอุ้มนะครับความจริงมันเป็นตัว อุ้มนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยคนขับเนี่ยครับเอามาทำเป็นจับกระสอบนะฮะ คือ เป็น DC เก้าสิบห้า นะครับแต่ว่าเจ้าของนี่มาดัดแปลงเอาเป็น ให้มีแบบจับกระสอบนะครับ ต้องบอกว่าแรงมากนะครับคันนี้ ที่ผมเคยอยู่เมื่อสองฤดูที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ไปทำงานก่อสร้างนะครับ ดูการวิ่งเกี่ยวนะครับ ต้องบอกว่า วิ่งได้เนียนมากครับ สองไร่ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลูกชายนะครับมาเล่นทุ่งนาด้วยครับ อันนี้เป็น ตัว DC หกสิบ นะครับซึ่ง อ่าตอนนี้ตัวนางกวักด้านหน้ามันหักนะครับแล้วก็คนขับกำลัง ไปเอาอุปกรณ์มาทำการซ่อมแซมอยู่นะครับ เขามีอยู่สองคันนะครับ เจ้าของเขามีอยู่สองคัน เนี่ยฮะ ตัวตัวนี้มันหักนะครับตัวกวักข้าวเข้ามาใน บุ้งกีนะครับมันหักเขาก็เลยไป ไปเอาอุปกรณ์มาทำการเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะดูดต่อนะครับ อันนี้ข้าวมะลิ เอ่อกขสิบห้านะครับ การเกี่ยวก็จะอยู่ที่อ่าค่าค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับค่ารถจะอยู่ที่ไร่ละ อ่าห้าร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยเนี่ยครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็น มะลิใหญ่ หรือ ร้อยห้านะครับมันจะอยู่ที่ เอ่อหกร้อยหรือ ประมาณนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่แล้วก็เลยไม่รู้นะครับว่าราคาตัวนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ครับตอนทำนาทำประมาณ เดือน ช่วงที่เริ่มหว่านก็คือเดือนเอ่อเดือน เดือนอะไรนะเดือนพฤษภาฮะเมษาพฤษภาเดือนสี่เดือนห้านะครับ ใช้เวลาในการทำแล้วก็ดูแลประมาณ สี่ถึงห้าเดือนนะครับแล้วดูช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ สมัยเดี๋ยวนี้ครับ เครื่องจักรอันทันสมัยนั้นใช้เวลาเพียงแค่ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็เสร็จแล้วก็นำข้าวไป จำหน่ายได้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราใช้เคียวเกี่ยวหรือว่าลงแขกนะครับลงแขกเกี่ยวข้าวกันสมัยนี้ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยว มารอบนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูบนรถนะครับว่า บรรยากาศมองลงมาจากด้านตัวด้าน ข้างบนนั้นมันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาขึ้นนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง หนีไปไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว ผมจะพาขึ้นไปดูแล้วก็ดูเข้ามาด้านหน้านะครับว่าเวลาที่เราอยู่บนรถนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ต้องลุยน้ำมาแล้วครับตอนนี้คือมันมีน้ำอยู่ด้วยฮะ ฮะ เออ อ๋อตอนนี้ผมลงมาแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะครับ ในนาแปลงนี้นะครับ ข้าวก็สวยอยู่นะครับอันนี้เป็นข้าวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เนี่ยครับข้อดีของการแต่ง จากตู้ ที่มันเป็นตู้อุ้มนะครับ <coughs> แต่งออกมาเป็นจับกระสอบก็คือ เวลามันเต็มคนที่นั่งข้างๆก็จะเอาข้าวลงใส่กระสอบแล้วก็ รถมันก็จะวิ่งทำงานได้ตลอดนะครับ พอเวลาเราใส่กระสอบได้เต็มปั๊บเขาก็จะเอามาลงกองไว้นะครับ คันนู้นก็กำลังซ่อมอยู่ครับ
ทำไมลึกจัง
ลึกดิ ไม่มีปลาเลยหนู
ฮะ
ไม่มีปลาเลย
มีปลา
ไม่มีปลาเลย ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานแล้วก็การใช้ชีวิต ของ เพชร channel ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะตามไปเยี่ยมทุกๆบ้านนะครับ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม